บุญคุณครั้งเนี้ย ผมจะไม่ลืมเลยครับ
ไอ้เว้น นี่มึงทำอะไรเมียกูฮะ
แน่ใจนะว่าเป็นเมียมึงอะ
โอ๊ย ไหนๆก็ไหนๆละ ใครให้เงินฉันเนี่ย ก็คนนั้นแหละผัว
ไอ้ พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าไอ้จะหน้าเงินแบบนี้
ก็ทำไมอ่ะ พี่ไม่มีปัญญาเองนี่ จะมาโทษฉันก็ไม่ได้
ได้ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
รีบออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไป
ออกก็ออกดิวะ คิดว่าบ้านตัวเองนี่เป็นคฤหาสน์ไง อีบ้านจนๆแบบนี้เนี่ยนะ ฉันไม่อยากอยู่หรอกเว้ย
คนอย่างมึงเนี่ย แพ้กูทุกอย่างนะบอก ไป
ไอ้ แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน นี่คุณเป็นใครอ่ะ
พัด พัดจริงด้วยอะพัดพัดช่วยฉันหน่อยนะฉันขอร้องช่วยฉันด้วยนะ
ไอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ
คือตั้งแต่ฉันไปอยู่กับวินน่ะ ฉันก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆไอ้วินมันเป็นแค่คนจรจัดนะพัด มันไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งด้วย แล้ววันนั้น วันนั้นที่มันเอาเงินมาให้ฉันได้อะ มันก็เป็นเงินที่ขโมยมาด้วยนะ พัดฉันขอร้องแหละช่วยฉันนะฉันฉันไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วอะช่วยฉันด้วยนะพัดนะถ้าเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะพัดฉันขอร้องเลยช่วยฉันด้วยนะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะพัดนะ
พัด ผู้หญิงคนนี้ใครเหรอคะ
ไอ้ เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก เพราะผมมีแฟนใหม่แล้วอะแล้วเราสองคนก็รักกันมากด้วย ไอ้ ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าวันหนึ่งคุณจะเสียใจอะ
แต่แต่ตอนนั้นฉันฉันไม่รู้จริงๆอะพัด ฉันขอโทษนะ
มันไม่เกี่ยวกันเลยไอ้ ความโลภ ทำให้คุณตาบอด ชีวิตคุณน่ะคุณเป็นคนเลือกเอง อีกอย่างเนี่ย มันไม่มีนาฬิกาที่ไหนที่สามารถย้อนเวลากลับมาได้หรอกนะ ผมเองก็เช่นกัน ผมก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เหมือนกัน ต่อจากนี้ไปอ่ะ ขอให้คุณโชคดีในสิ่งที่คุณเลือกนะ เรากลับกันเถอะ
ไม่เอาพัดพัดอย่าทิ้งฉันไปแบบนี้สิพัดเดี๋ยวก่อนพัด พัด พัดพัดพัดเดี๋ยวก่อนสิพัดพัดอย่าทิ้งฉันไปแบบนี้สิพัดพัดรอฉันก่อนสิ
ไอ้ โหอยู่นี่เหรอฮะ หนีไปไหน
ไม่ได้หนีฉันไม่ได้
หนี หนีไปไหนฮะ
ไม่ได้หนี
จะหนีไหม พูดบอกบอกคุณพูดไง
คุณลูกค้าจะตัดทรงอะไรดีครับ
นี่พัด เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะเดี๋ยวลูกค้าก็ไม่กล้าเข้าร้านเราหรอก
คุณวินนี่ครับทำไมคุณวินนี่เลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้ล่ะครับ
ไป ลุกเลยลุก
คุณวินนี่
ลุกมานี่ไป ฉันขอสั่งเธอห้ามมาร้านฉันอีกออกไป ไป
คุณวินนี่
นี่พัด ทีหลังเธออย่าทำแบบนี้อีกนะ ร้านของฉันเนี่ยทำมาค้าขายไม่ใช่การกุศล
คุณวินนี่ครับถ้าผมบอกว่าผมจะจ่ายเงินแทนเขาอะครับ เขาก็เปรียบเสมือนลูกค้าเราคนหนึ่งเลยนะครับคุณวินนี่
พัด เธอเป็นแค่พนักงานตัดผม ส่วนฉันเป็นเจ้านายของนายนายต้องฟังคำสั่งของฉัน ต่อจากนี้ฉันขอสั่งนายห้ามให้คนจรจัดเข้ามาในร้านนี้เด็ดขาด
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจก็ดีแล้ว และอย่าลืมล่ะ เอาน้ำยาฆ่าเชื้อพ่นด้วยนะไม่รู้เชื้อโรคไปถึงไหนแล้วอี